สวัสดีจ้า วันนี้ เดินทาง เอาบรรยากาศสองข้างทางมาฝากกันอีกเช่นเคยจ้า ช่วงนี้สิเข้าหน้าแล้ง ใบไม้ก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มเหลือง ธรรมชาติ ของเขาเนาะพี่น้อง เป็นไปตามฤดูกาลของเขาแหละ บางต้นก็ร่วงหล่นเบิดแล้ว บางต้นก็ยังอยู่ ถนนหนทางเฮ็ดเข้าไปในป่า ทุกมื้อนี้สะดวกสบายพี่น้องหม้องเก็บเห็ด เข้าไปได้ ถึงไหนถึงกันเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ไปเก็บเห็ดก็สะดวกสบายขึ้น หน้าเห็ดออกก็ พี่น้องก็เข้าไปถึงป่าเห็ด ได้ง่ายสบายบ่คือสมัยก่อน หม้องนี้ก็เป็นสระ น้ำก็บ่หลายดอกพี่น้อง เอาบรรยากาศ อยู่ข้างทางระหว่างการเดินทางมาฝากกันเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นจะมีเขียดหลายเด้ ปีนี้ป่าไม้ รู้สึกว่าจะร่วงช้า ปกตินี่ปีที่แล้วนี่ร่วงเกือบหมดแล้วปีนี้ยังเขียวชอุ่มอยู่เพราะว่าฝนมันหลา มันหลากหลาเนาะอืม เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ตกค่ะพี่น้อง อ่าก็เฮ็ดให้ต้นไม้ชุ่มชื้นขึ้นมา ทุกชีวิตต้องมีการเดินทางสู่ไปนำกัน จ้าสุผู้สุคนเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน เฮงๆปังๆกันจ้า